แหม วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มาหม้อเอมิลี่กันเหมือนเดิมนะฮะ มาฮะวันจันทร์ที่22ครับผม9ดวงฮะ ตอนนี้จะ10หรือยัง โอ้โหของขวัญที่สุดยอดมากเลยขอบคุณมากนะ การกินอาหาร healthy เนี่ยสำคัญกับฉันมากนะทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ยืนยาวน่ะ ครับไหนเจ้านกอันนี้ไก่แจ้ ยังฮะคุณผู้ชมอีกไม่นานฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ตัดเร็วกับตัดก่อนเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับฤดูนี้นี่เป็นอะไรฮะฝนตกติดต่อกัน2วันนะฮะ มาฮะวันนี้ผมก็มาหม้อเอมิลี่กันเหมือนเดิมนะฮะ เอมิลี่ครับ ผมเอานี่มาให้ โอ้โห10ดวงครับคุณผู้ชมโอ้ยของขวัญนี่สุดยอดมากเลยขอบคุณมากนะ ฉันรู้สึกแย่เกี่ยวกับลีนัสจังผู้คนนั้นตัดสินเขา ฉันหวังว่าทุกคนจะได้ยอมรับเขานะ เฮ้ย10ดวงนะคุณผู้ชมได้เวลาแล้วฮะกับ cutscene หัวใจ10ดวงนะฮะ มาดูกันว่า มันจะมาหรือยังฮะไม่มานะฮะ ไม่รู้ว่า cutscene หัวใจ10ดวงของเอมิลี่อยู่ที่ไหนฮะงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเอมิลี่เขาอยู่หน้าบ้านผมครับ Hi โพเลตสวัสดีตอนเช้า เขามาทำอะไรอ่ะ นี่รู้สึกว่าเธอทำได้ดีมากเลยฟาร์มเนี่ยดูสุดยอดไปเลย เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะนอกจากระเบิดฟาร์ม <laughs> ทำหน้าแมวใส่ นี่นายก็อยู่นี่มาสักพักแล้วนะฉันก็ชัวร์ว่า นายน่าจะมีผ้าสัก หน่อยใช่ไหมล่ะ ผ้าเหรอไม่มีแฮะ นายน่าจะรู้ใช่ไหมว่านายสามารถใช้ผ้า ในการเย็บผ้าแล้วก็ตัดแต่งเสื้อผ้าได้อะ สิ่งที่ต้องการทั้งหมดก็แค่ sewing machine หรือคือเครื่อง อะไรเครื่องเย็บผ้านะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าฉันมีอันนึงอยู่ที่บ้าน แล้วก็เธอสามารถใช้ได้ทุกเวลาเลยนะ ตอนนี้คุณสามารถใช้ Emily Sewing Machine ได้แล้วนะฮะ แล้วก็เพื่อเป็นการเริ่มในการปักเย็บเสื้อผ้าของเธอ เธอต้องใช้ชิ้นส่วนของเสื้อผ้า แล้วก็ไอเทมอันที่2การทดลองแล้วก็ดูว่า อะไรเป็น unique style ของนายอ่ะมันจะเริ่มจากตรงนี้ล่ะ นั่นแมวใสน่ารัก เอมิลี่น่ารัก ไหนมาดูซิ เลวิส ฉันต้องการให้นายอยู่ที่เพลิแกนทาว ใช้ Mermaid Pendant เอา Mermaid Pendant เรามีแล้วฮะ แม่ส่งเงินมาให้500นะฮะ จดหมายจากแม่ สวัสดีโพเลต ดีใจด้วยที่upcoming column Stardew Valley Congratulations เราดีใจในตัวนายมาก โอเค โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย คุณผู้ชมครับ มีจดหมายมาจากเอมิลี่ฮะ ว่าให้มาเจอฉันที่ Secret Wood ตอน 4 ทุ่มนะ รักจากเอมิลี่ รักซะด้วย Let's go camping นะคุณผู้ชม เอมิลี่ชวนเราไปแคมป์นะฮะ มาฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะ ตัดไปช่วงที่เราไปตั้งแคมป์กับเอมิลี่กันเลยนะฮะ นะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถดู cutscene หัวใจ10ดวงได้นะฮะ แต่ว่า ผมว่ามันได้เวลาที่เราต้องทำการใหญ่กันแล้วฮะ เอานี่ให้ก่อนเลยนะฮะ อันนี้ยัดเข้าปากก่อน ขอความสุดยอดมากเลย ขอบคุณมากนะ นี่ เอมิลี่ แต่งงานกันนะ ฮะ ฉันก็ตกลง ฉันจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อม แล้วเรามาฉลองกันอีก3วันข้างหน้านะ โอเค เย้ ได้แต่งงานแล้ว คุณผู้ชมครับ ขอเอมิลี่แต่งงานสำเร็จแล้วครับผม นี่เธอเชื่อไหม ว่า พวกเรากำลังจะได้อยู่ด้วยกันน่ะ ฉันไม่เคยอยู่กับใครมาก่อนเลย นอกจากครอบครัวของฉันน่ะ เฮ้ย ตื่นเต้นจัง เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันน่ะ โอ้ my god คุณผู้ชมครับ ผมได้ขอเอมิลี่แต่งงานแล้วฮะ อีก3วันนะฮะ เอาแล้วไง โอ้ยนี่ไงครับ เครื่องจักร จากเย็บผ้า เครื่องจักรอะไรวะ เครื่องจักรที่ เครื่องจักรอะไรเอาแก จากเย็บผ้าที่เอมิลี่บอกเรานะฮะ โอเคครับ เอมิลี่เขาคงไปทำงานที่ The Salon นะฮะ The Saloon The Salon แล้ว จะไปทำผม เราไปแอบส่องกันหน่อยดีกว่า อ้าว ไม่มีใครอยู่เลย แหมสงสัยวันนี้ร้านปิด มาฮะ งั้นผมตัดก่อนเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับ ในที่สุดผมก็หาทางเข้า Secret Wood ได้แล้วนะฮะ โดยการไปอัปเกรด ขวานของผมนะฮะ ก็มาฮะ กับ cutscene ของเอมิลี่หัวใจ10ดวงครับผม <laughs> ก่อนจะได้เหนื่อยจริงๆ อ้าวแล้วนี่มันสนุกหรือเปล่าล่ะ มันดูน่ากลัวนะ ว่าไหม หืม อุ้ย <laughs> อยู่ใกล้กันเลย อุ้ยตัวสั่นน่ะ ฉันว่าฉันก็ น่าจะชิวๆอยู่นะ เราว่าเธอไม่ชิลแล้วล่ะ เฮ้ยมีความชอบความแอบกระเถิบเข้ามาใกล้ๆ เอ้ยเอ็นนี่ นี่หน้าแมวหน้าแมว เฮ้ยมีซบกันด้วยอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย หมี คุณผู้ชมครับมีหมีออกมาด้วย เฮ้ยหมีโอ้โหหมีเข้าเต็นท์โอ้โหมันเต็นท์สั่นเลยถึงกับเต็นท์ถึงกับสั่น ฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิต ไม่มีอะไรฮะ มีหมีด้วยวะ หมีงั้นเหรอ ฉันว่ามันคงยังไม่หิวหรอกนะ ฉันหวังว่ามันคงยังไม่หิวหรอกนะเฮ้ย เต็นท์สั่นนะคุณผู้ชม อ๋อเอ้ยนี่มัน กับถุงนอนอีกใบอยู่ข้างมีถุงนอนอีกใบอยู่ข้างนอก ว้าฉันไม่มีทางออกไปเอาแน่ๆงั้นเรามานอนถุงนอนไปด้วยกันกันไหมฮะ โพเลต ถ้าไม่รังเกียจช่วย ใช้ถุงนอนกับฉันจะได้ไหมอะ มีถุงอย่างอื่นด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเต็นท์สั่นครับคุณผู้ชมเต็นท์สั่น เต็นท์สั่นใหญ่เลย <laughs> แล้วจบด้วย ผมรู้นะว่าคุณทำอะไรกันน่ะทั้งสองคนเนี้ย โอ้โหเต็นท์หนึ่งกับสั่นนะคุณผู้ชม โอ้โหไอ้โปเลต ไอ้หมอนี่ แหม โอ้ยครับคุณผู้ชมกันเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย มานะฮะคุณผู้ชมในที่สุด ก็ถึงวันแต่งงานนะฮะ เมื่อโพเลตเข้ามาที่เมืองพาริแกนทาวน์แล้วไม่มีใครรู้จัก แล้วก็มาถึงวันนี้วันที่โพเลตจะได้เป็นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้แล้วยังไงล่ะทุกคน ฉันในนามของนายกของเมืองพาริแกนทาวน์เนี่ยอยากจะประกาศให้วันที่5เดือน Fall เนี่ยเป็นวันที่โพเลตกับ Emily เนี่ยจะได้เป็นคู่รักกัน มองหน้ากันแล้ว เอาละถ้างั้นเรามาทำให้มันถูกต้องกัน โพเลต Emily ในนามของนายกของเมืองพาริแกนทาวน์เนี่ยเราฉันขอประกาศให้เธอสองคนเป็นคู่สามีภรรยากันนะจ๊ะ จูบก็ได้เลย ชอบการชี้นิ้วจูบก็ได้เลย จุบ จบแล้ว ตึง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  ตึงตึงตึง ตึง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  ชีวิต ที่แตกต่างกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว และอนาคตก็ยังดูสดใส เย่ ตึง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  โอ้โห เอมิลี่ คนสวย โอ้ฟาร์มเรารกมากฮะ โอ้โห มีคริสตัลอะไรมาอยู่ที่ฟาร์มด้วย มาฮะ ไหนๆก็เป็นการฉลองให้กับการแต่งงานของเรา ยัดเข้าปากไปหนึ่งที ของขวัญสุดยอดมากเลยขอบคุณมากนะ งานแต่งงานเนี่ย มัน wonderful เลยใช่ไหมล่ะที่รัก เราต้องไม่ลืมเรื่องของฟาร์มด้วยนะ ได้เวลาไปทำงานแล้ว อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ฟาร์มช่างหัวมัน มาดูซิ เรามาลองดูห้องของเอมิลี่กันนะคุณผู้ชม โอ้โห เอาไอ้นกมาด้วย แล้วก็มีภาพของทะเลทรายคาริโก้นะฮะ ที่แซนดี้เพื่อนเขาอยู่ แล้วก็มีที่ตัดแต่งเสื้อผ้านะฮะ ก็เป็นห้องเล็กๆนะฮะสำหรับของเอมิลี่ก็ดูไม่มีอะไรมากนะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับผมและเอมิลี่ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ รับชมกันเสมอมานะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ see you again yesterday ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ไปผมกับเอมิลี่จะจูบลาทุกคนครับแหม